คุณลุงคุณป้าครับ รู้หรือไม่ครับว่า ข้าวสวยร้อนๆหอมนุ่มที่เราทานกันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะข้าวขาวที่ขัดสีจนใสน่าทานนั่นนะครับ อาจจะเป็นตัวการเงียบที่กำลังผลักระดับน้ำตาลในเลือดของคุณให้พุ่งสูงปรี๊ด และที่แย่ไปกว่านั้น คือมันกำลังแอบเลี้ยงการอักเสบเรื้อรังอยู่ภายในร่างกายของเราครับ นี่คือความจริงที่น่าตกใจ เป็นความจริงที่ดูเหมือนว่าอุตสาหกรรมอาหารบางอย่างไม่อยากให้เราล่วงรู้พวกเรา โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าที่ก้าวเข้าสู่วัย 50 วัย 60 มักจะถูกแนะนำให้กินข้าวให้น้อยลงหน่อย แต่มันทำยากเหลือเกินใช่ไหมครับ ข้าวสวยร้อนๆ คือจิตวิญญาณของมื้ออาหารคนไทย เรากินข้าวกันมาทั้งชีวิต ปัญหาคือทุกครั้งที่เราทานข้าวขาวที่ผ่านการขัดสีเข้าไปเต็มๆจาน ร่างกายของเราต้องเผชิญกับพายุกลูโคสที่แท้จริงครับ มันถูกย่อยและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเกือบจะในทันที บังคับให้ตับอ่อนของคุณ ซึ่งทำงานหนักมาตลอดหลายสิบปี ต้องเร่งผลิตอินซูลินออกมาจำนวนมหาศาลเพื่อรับมือกับน้ำตาลที่ทะลักเข้ามา และคุณรู้สึกไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เพียงแค่ 1 หรือ 2 ชั่วโมงหลังมื้ออาหาร คุณเริ่มรู้สึกเพลีย อ่อนแรง ไม่มีสมาธิ สมองตื้อๆ และหลังจากนั้นไม่นานคุณก็กลับมาหิวอีกแล้ว อยากกินของหวานๆนั่นคือวงจรอุบาทที่เลวร้าย ที่กำลังบ่อนทำลายสุขภาพของเราไปทีละน้อย วันแล้ววันเล่า มันกำลังนำเราไปสู่ภาวะดื้ออินซูลิน เบาหวานชนิดที่ 2 โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง และลามไปถึงโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือแม้กระทั่งอัลไซเมอร์ครับ แต่ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่าเพียงแค่เติมสิ่งนี้ 1 ช้อนชาเล็กๆ ลงไปในหม้อหุงข้าว เป็นวัตถุดิบราคาถูก แสนถูกที่หาได้ในครัวไทยทุกบ้าน คุณสามารถเปลี่ยนข้าวสวยธรรมดาธรรมดา จากผู้ร้ายให้กลายเป็นยาอายุวัฒนะชั้นเลิศ เปลี่ยนให้เป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ช่วยต่อต้านการอักเสบตั้งแต่ต้นตอ และที่สำคัญมันยังช่วยให้คุณควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะเชื่อไหมครับ โปรดดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมจะไม่เพียงแค่แบ่งปัน 1 เคล็ดลับ แต่จะให้ถึง 3 เคล็ดลับก้นครัว ที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการชั้นนำและกลุ่มคนที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกกำลังแอบใช้กันอยู่ นี่คือความรู้ที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว แต่กลับถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย และที่สำคัญที่สุด คุณต้องดูให้ถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ เพราะในช่วงท้ายของวิดีโอ ผมจะเปิดเผยสูตรลับเฉพาะข้าวทองคำอายุยืน ซึ่งเป็นการผสมผสานวัตถุดิบทั้ง 3 อย่างนี้ เพื่อเพิ่มคุณประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพ และแน่นอน ผมมีของขวัญล้ำค่าเตรียมไว้มอบให้สำหรับทุกท่านที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจัง นั่นคือคู่มือ 30 วัน กินข้าวอย่างไรให้ฉลาด เป็นแผนการกินข้าวที่สมบูรณ์แบบและเข้าใจง่าย แจกให้ฟรีครับ ถ้าคุณลุงคุณป้าพร้อมแล้วที่จะพลิกสุขภาพของตัวเองไปตลอดกาล เพียงแค่เริ่มต้นจากหม้อข้าวในครัวของคุณเอง อย่าลังเลที่จะกดปุ่มไลค์และแชร์วิดีโอนี้ออกไปทันทีครับ การกระทำเล็กๆของคุณในวันนี้อาจจะกำลังช่วยชีวิตเพื่อน หรือคนในครอบครัวที่คุณรักอยู่ก็เป็นได้ครับ เอาละครับ ปัญหาที่แท้จริงของข้าวขาวคืออะไร อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้ว นั่นคือค่าดัชนีน้ำตาล หรือค่า GI ที่สูงหลิ่ว แต่ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่คนพูดถึงน้อยมาก นั่นคือวิธีที่ร่างกายของเราดูดซึมแป้งจากข้าวครับ เมื่อข้าวถูกหุงจนสุก และเราทานมันในขณะที่ยังร้อนๆ โครงสร้างของแป้งในข้าวจะเปราะบางและง่ายต่อการย่อยสลาย ทำให้กระบวนการเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเกิดขึ้นแทบจะในพริบตา ลองจินตนาการถึงตับอ่อนของคุณสิครับ เปรียบเหมือนคนงานที่ตรากตรำทำงานหนักมา 60 ปี ทุกครั้งที่คุณทานข้าวสวยร้อนๆเข้าไป มันก็เหมือนคุณกำลังเฆี่ยนคนงานชราคนนั้นซ้ำๆ บังคับให้เขาต้องวิ่งสุดชีวิต วันแล้ววันเล่า เขาก็ย่อมหมดแรง นั่นแหละครับ คือภาวะดื้ออินซูลิน คือประตูบานแรกที่เปิดไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2 และเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อเหยียบเบรกให้กับข้าวสวยจานนั้น เราจะเปลี่ยนโครงสร้างของมันได้หรือไม่ คำตอบคือได้ครับ และเคล็ดลับแรกที่ผมอยากจะเปิดเผย กลับกลายเป็นสิ่งที่พวกเราหลายคนพยายามหลีกเลี่ยง เพราะกลัวอ้วน กลัวไขมันอุดตัน สิ่งนั้นคือน้ำมันมะพร้าวครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดแน่นอน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นแหละครับ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ เราถูกสอนมาตลอดว่าให้หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้ค้นพบความจริงที่น่าทึ่ง มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการนานาชาติ ได้ทำการทดลองที่น่าสนใจมากครับ พวกเขาลองหุงข้าวขาวตามปกติ แต่เติมน้ำมันมะพร้าวลงไป 1 ช้อนชา จากนั้นนำข้าวที่หุงสุกแล้วไปแช่ตู้เย็น ทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้มันน่าตะลึงมากครับ โครงสร้างของแป้งในข้าวเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แป้งที่ย่อยง่ายส่วนใหญ่ได้แปรสภาพกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแป้งทนย่อย หรือ Resistant Starch ครับ แป้งทนย่อยนี้ก็ตามชื่อของมันเลยครับ คือเป็นแป้งที่ร่างกายของเราย่อยไม่ได้ หรือย่อยได้ช้ามากๆ มันจึงทำหน้าที่เหมือนกับใยอาหาร หรือ Prebiotics เดินทางตรงไปยังลำไส้ใหญ่ และกลายเป็นอาหารชั้นเลิศให้กับเหล่าจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเรา และสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ นักวิจัยประเมินว่าวิธีการง่ายๆแค่นี้ สามารถลดปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายจะดูดซึมจากข้าวได้มากถึง 50 ถึง 60% เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ คุณยังคงได้ทานข้าวที่หอมนุ่มเหมือนเดิม แต่แคลอรี่และน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายกลับลดลงไปกว่าครึ่ง นี่คือสุดยอดกุญแจสำคัญสำหรับทุกคนที่กำลังพยายามควบคุมน้ำหนักและระดับน้ำตาลในเลือดครับ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง สมมุติว่าชื่อคุณป้าจิตนะครับ อายุ 65 ปี ท่านลดน้ำหนักไปได้ถึง 3 กิโลกรัมภายใน 1 เดือน โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการกินอะไรอย่างอื่นเลย นอกเสียจากสิ่งเดียว คือการเติมน้ำมันมะพร้าวลงไปในหม้อหุงข้าว คุณป้าบอกผมว่าท่านรู้สึกอิ่มนานขึ้น อาการอยากกินจุบจิบของหวานในช่วงบ่ายๆ หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายครับ ตอนที่คุณซาวข้าวและเติมน้ำเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปประมาณ 1 ช้อนชา ต่อข้าวสารประมาณครึ่งกิโลกรัม คนให้เข้ากันเล็กน้อย แล้วก็กดปุ่มหุงข้าวตามปกติเลยครับ เมล็ดข้าวที่ได้จะเงาสวย หอมมัน และร่วนเล็กน้อยที่สำคัญที่สุด มันปลอดภัยต่อสุขภาพของคุณมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวครับ แต่นั่นยังไม่หมดครับ ถ้าหากน้ำมันมะพร้าวช่วยเราแก้ปัญหาเรื่องแคลอรี่ ยาวิเศษชนิดที่ 2 นี้จะเข้าไปขัดขวางกระบวนการดูดซึมน้ำตาลโดยตรง เหมือนกับเป็นเบรกอันทรงพลังให้กับร่างกายของเราเลยครับ สิ่งนั้นก็คือน้ำส้มสายชู และชนิดที่ดีที่สุดที่เราแนะนำคือน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือ Apple Cider Vinegar ครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ คนญี่ปุ่นซึ่งเป็นหนึ่งในชนชาติที่อายุยืนยาวที่สุดในโลก เขามีวัฒนธรรมการใช้น้ำส้มสายชูในเมนูข้าวต่างๆ โดยเฉพาะซูชิ พวกเขาอาจจะทำเพื่อรสชาติ แต่โดยบังเอิญ พวกเขาได้ค้นพบหนึ่งในเคล็ดลับอายุวัฒนะครับ และตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้าใจแล้วว่า เพราะอะไร สารออกฤทธิ์ที่สำคัญที่สุดในน้ำส้มสายชูคือ กรดอะซิติกครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นมากๆ รวมถึงงานวิจัยชิ้นสำคัญจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแอริโซนา ที่ชี้ชัดว่า กรดอะซิติกมีคุณสมบัติในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์บางชนิดที่ใช้ย่อยแป้งครับ มันช่วยชะลอกระบวนการแตกตัวของแป้งเชิงซ้อน ให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสเชิงเดี่ยวได้อย่างชัดเจน ลองนึกภาพตามนะครับ จากเดิมที่เคยเป็นคลื่นยักษ์ของน้ำตาลที่ซัดโครมเข้าสู่กระแสเลือด ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงสายน้ำที่ไหลรินเข้าไปอย่างช้าๆ เนิบๆ เปิดโอกาสให้ตับอ่อนของคุณมีเวลาได้ตอบสนองอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องเค้นพลังงานทั้งหมดเพื่อผลิตอินซูลินออกมาในคราวเดียว ผลลัพธ์คืออะไรครับ ระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ และอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิมมาก นี่ไม่ใช่แค่ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเท่านั้นนะครับ แต่ยังยอดเยี่ยมสำหรับคนปกติที่แข็งแรงดี แต่อยากจะป้องกันตัวเองจากโรคร้ายนี้ด้วย วิธีทำก็ง่ายไม่แพ้กันครับ ตอนที่คุณเติมน้ำพร้อมหุงข้าวแล้ว ให้เติมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยครับ เมื่อข้าวสุก ความร้อนจะทำให้กลิ่นเปรี้ยวส่วนใหญ่ระเหยหายไป คงเหลือไว้เพียงเมล็ดข้าวที่ร่วนสวย หอมอ่อนๆ และคุณประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพครับ และแล้วเนี่ยเราก็มาถึงวัตถุดิบสุดท้ายครับ นี่คือราชาที่แท้จริงแห่งเครื่องเทศก้นครัว เป็นของขวัญจากธรรมชาติ ที่ถ้าหากคุณไม่ได้กังวลแค่เรื่องน้ำตาล แต่คุณกำลังต่อสู้กับอาการปวดเมื่อย ตามข้อ ปวดเข่า หรือมีภาวะอักเสบเรื้อรังซ่อนอยู่ นี่คือสิ่งที่คุณต้องมีติดครัวไว้เลยครับ ผมกำลังพูดถึงขมิ้นชัน สีเหลืองทองอร่ามของเรานั่นเองครับ สารออกฤทธิ์ที่ทรงคุณค่าที่สุด และมีการศึกษาวิจัยมากที่สุดในขมิ้นชัน ก็คือเคอร์คูมิน เคอร์คือครับ เคอร์คูมินคือหนึ่งในสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติ ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเคยค้นพบมา คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับว่า การอักเสบเรื้อรัง คือรากเหง้าของโรคร้ายแห่งวัยชราเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน ข้ออักเสบ หรือแม้แต่มะเร็ง มันไม่ใช่แผลบวมเป่ง ที่คุณมองเห็นได้จากภายนอกนะครับ แต่มันคือไฟคุกรุ่นที่เผาไหม้อยู่เงียบๆ ภายในหลอดเลือดในข้อต่อ หรือในสมองของคุณ มันกำลังทำลายล้างร่างกายของเราอย่างช้าๆทุกวัน เมื่อคุณเติมผงขมิ้นชันลงไปในหม้อข้าวเล็กน้อย คุณไม่เพียงแต่จะได้ข้าวสีเหลืองทองที่สวยงามน่ารับประทาน ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารเท่านั้น แต่คุณกำลังเติมกองทัพนักดับเพลิง ชั้นยอดเข้าไปในร่างกายครับ เคอร์คูมินจะเข้าไปดับไฟที่ลุกโชนอย่างเงียบๆ เหล่านี้ปกป้องเซลล์ของคุณจากการโจมตีของอนุมูลอิสระ ยิ่งไปกว่านั้น เคอร์คูมินยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยบำรุงการทำงานของเยื่อบุหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดของคุณยืดหยุ่น แข็งแรง ซึ่งเป็นการปกป้องหัวใจดวงสำคัญของคุณโดยตรงเลยครับ และนี่คือเคล็ดลับเล็กๆที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยแฮ็กประสิทธิภาพของขมิ้นชันนะครับ ให้คุณเติมพริกไทยดำป่นละเอียดลงไปเล็กน้อย พร้อมกับขมิ้นชันเสมอครับ มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่าสารพิเพอรีน พีพริน ที่อยู่ในพริกไทยดำสามารถช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินเข้าสู่ร่างกายได้มากถึง 2,000% ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด 2,000% ครับ ถ้าไม่มีพริกไทยดำ เคอร์คูมินก็เหมือนราชาที่พยายามจะเข้าเมืองแต่ไม่มีกุญแจครับ พิเพอรีนก็คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูเมือง เปิดทางให้เคอร์คูมินเข้าไปแสดงแสนยานุภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเอง เพียงแค่ผงขมิ้นชัน ครึ่งช้อนชา และพริกไทยดำป่นสัก1ส่วน 4 ช้อนชาต่อการหุงข้าว1หม้อ คุณก็มีสุดยอดอาวุธต่อต้านการอักเสบ และชะลอวัยที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในมือแล้วครับ สรุปในวันนี้นะครับ เราได้เรียนรู้ 3 วิธีที่ง่ายแสนง่าย แต่ทรงพลังราวกับการปฏิวัติ เพื่อเปลี่ยนข้าวสวยธรรมดาธรรมดาที่เราทานทุกวัน จากอาหารที่แฝงไปด้วยความเสี่ยง ให้กลายเป็นยาชูกำลังบำรุงสุขภาพครับ 1. คือใช้น้ำมันมะพร้าวเพื่อลดแคลอรี่และเพิ่มแป้งทนย่อย 2. คือใช้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเพื่อเหยียบเบรกชะลอการพุ่งขึ้นของน้ำตาลในเลือด และ3 คือใช้ขมิ้นชันคู่กับพริกไทยดำเพื่อต่อสู้กับการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นต้นตอของสารพัดโรค และความเสื่อมแห่งวัยครับ และอย่างที่ผมได้ให้สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอ ผมรู้ว่าหลายท่านกำลังสงสัยว่า แล้วเราจะผสมทั้ง 3 อย่างนี้ลงไปในหม้อเดียวกันเลยได้ไหม คำตอบคือได้แน่นอนครับ และนั่นคือที่มาของสูตรข้าวทองคำอายุยืน สูตรลับเฉพาะของช่องเราครับ แต่สูตรนี้ต้องการสัดส่วนที่แม่นยำ ความสมดุลที่ลงตัว เพื่อให้แน่ใจว่ารสชาติยังคงอร่อยถูกปาก และคุณประโยชน์ต่อสุขภาพนั้นถูกดึงออกมาสูงสุดครับ และเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณลุงคุณป้า ติดตามชมจนจบ ผมขอมอบสูตรนี้ พร้อมกับของขวัญพิเศษที่ผมเตรียมไว้ให้ นั่นคือคู่มือ 30 วัน กินข้าวอย่างไรให้ฉลาด ซึ่งเป็นอีบุ๊กที่รวบรวมเมนูและเคล็ดลับการกินที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าดีต่อสุขภาพและทำตามได้ง่ายที่สุดครับ กติกาง่ายมากๆครับ ให้คุณพิมพ์คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี้เลยครับว่าฉันต้องการข้าวอายุยืน ย้ำอีกครั้งนะครับ พิมพ์ว่าฉันต้องการข้าวอายุยืน แล้วทีมงานของเราจะเห็นและรีบส่งของขวัญล้ำค่านี้ไปให้คุณทันทีครับ อย่าเก็บเคล็ดลับนี้ไว้คนเดียวนะครับ สุขภาพคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด และการแบ่งปันคือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ช่วยกันกดไลค์ และที่สำคัญ ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ส่งต่อไปให้คนในครอบครัว เพื่อนๆ และคนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับ และถ้าหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาเยี่ยมชมช่องของเรา อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะในทุกๆสัปดาห์ เราจะมาไขความลับสุขภาพดีๆแบบนี้ไปด้วยกันอีกครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ สวัสดีครับ